การเปิดตัวออกโรงของกลุ่มพลังอาชีวะเพื่อชาติ ที่มาปรากฏและแสดงตัวเพื่อต้านเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโอ้โหเริ่มแรกนะครับมีผู้นำเอาหน้าเพจของกลุ่มอาชีวะเพื่อชาติเอาเอาออกมาเปิดโปง เปิดโปงนะเป็นผู้สมัครสสของพรรครวมพลังประชาชาติไทย ซึ่งก็รู้อยู่นะครับใครเป็นเจ้าของพรรค ต่อมาก็มีการเอาภาพแกนนำซึ่งออกมาแถลงข่าวว่าเป็นเด็กของรัฐมนตรีและสสคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเคยเป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวของกปปส วันนี้เงียบกริบเลยตั้งแต่เป็นรัฐมนตรี ไม่หือไม่อืออะไรกับใครเลยเงียบเงียบพอๆกับอนุพงษ์อ่ะ ไอ้สสดำๆนะครับทางใต้เนี่ย นี่ ไอ้คนพวกนี้ที่ออกมาแถลงเนี่ยมันเป็นเด็กของรัฐมนตรีคนนี้ และเป็นภาพจากคลิปซึ่งมีการบันทึกอย่างละเอียด แทบจะทุกก้าวย่าง จากกปปสไปยังพรรครวมพลังประชาชาติไทยไปถึงประชาธิปัตย์เพียงแค่นี้ สังคมก็มองเห็นนะครับไอ้เส้นสนกลในและความสัมพันธ์ในทางการเมืองวันนี้ครบถ้วนไปหมด ครบถ้วนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการขยับขับเคลื่อนนะครับของไอ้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 บังแคอินเดีย นู่นนะตั้งแต่นะครับ น้ำตาหนักแผ่นดินนะครับเกิดขึ้น การออกตัวนะครับการออกมา ของเยาวอะไรอาชีวะ ของเขาอะไรเนี่ย หรือแม้แต่อะไรหลายๆกลุ่มเนี่ยฉะนั้นการก่อตัวของกลุ่มพลังซึ่งตรงกันข้ามกับการเคลื่อนไหวผ่านกระบวนการที่เห็นชอบกับข้อเสนอสามข้อของเยาวชนปลดแอก วันนี้มันชัดเจนหมดไปแล้ว มันชัดจนโยงสายยาวไปยังพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค และก็การสมคบคิดก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาปีห้าเจ็ดนี่คือรัฐประหารของจริงนี่คือการสมคบคิดของจริง และเป็นเส้นสายที่แวดล้อมไปด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งนั้น นี่ไง สิ่งที่เราเห็น ฉะนั้นนี่นะสิ่งต่างๆที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่ในขณะนี้ วันนี้ประเทศของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด พอนักเรียนนิสิตนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวกันมากๆเพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต้องการแก้รัฐธรรมนูญต้องการยุบสภาคืนอำนาจกับประชาชนตัดสินใจกันใหม่ มีการชุมนุมเกิดขึ้นในทั่วประเทศ แต่ในขณะเดียวกันพอคิดอะไรไม่ออกหันไปเอาคำว่ากลุ่มอาชีวะออกมาชู เพื่ออะไรฮะหวังจะเบรกการเคลื่อนไหวของนักเรียนนิสิตนักศึกษา คนที่ได้เห็นเรื่องราวการเคลื่อนไหวทางการเมืองมายาวนานเนี่ยเขาพากันส่ายหน้าไปหมด เขาพาการส่ายหน้าไปหมดขณะที่ฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปมาก ถึงขั้นเขาไปวิ่งแฮมทาโร่ร้องเพลงแฮมทาโร่ยุบสภากันนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับอีกฝ่าย ที่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นหัวเก่าทั้งหลายเนี่ยยังไปขุดเอาอาชีวะขึ้นมาปัดฝุ่นกันอยู่อีกดีมันไม่ มันไม่ไปขุดลูกเสือชาวบ้านมาอีก นี่ฮะ มันแค่ไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกซะจริงๆเราถึงบอกไงครับว่าไอ้คนประเภทแบบนี้ไง ถ้ามันอยู่ประเทศไหนนะประเทศไม่มีความก้าวหน้าหรอกเพราะมันไม่มีความก้าวหน้า จมปลักกับอยู่สิ่งเก่าๆโลกเขาเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแต่คนพวกนี้ไม่เคยคิดอะไรเลย นี่ฮะ มันไม่ทันอะไรกันขณะที่เยาวชนคนหนุ่มคนสาวในยุคนี้ เป็นไงฮะรูปแบบใหม่ๆมีบทเพลงใหม่ๆในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปจากยุค สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ไปมากแล้ว แต่อีกฝ่ายยังคิดสูตรจัดตั้งอาชีวะเอามาปะทะนักเรียนนิสิตนักศึกษาเหมือนเมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้วอยู่อีก นี่มันคือโลกเก่าของกลุ่มที่ยึดกุมอำนาจในยุคปัจจุบันจริงๆแล้วก็ยังจะเอาแนวคิดเก่าๆรูปแบบเก่าๆเอามาต่อสู้กับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะผลักดันสังคมไทยไปสู่โลกใหม่ นี่นอกจากจะก้าวไม่ทันคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยวันนี้ยังทำให้ทั้งสังคมไทยมองเห็นว่า เฮ้ยจะต้องร่วมกับคนรุ่นใหม่ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆให้มันขึ้นมาจริงๆไม่อย่างนั้นแล้วเราจะต้องจมปลักอยู่กับระบบอำนาจที่มันล้าหลัง และมันไม่ทำให้บ้านเมืองในพัฒนาอะไรก้าวหน้าไปเลย ฉุดกันทั้งในด้านสิทธิเสรีภาพทั้งความเจริญสังคมทั้งเทคโนโลยีทั้งเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมแน่นอน ว่าความโบราณเก่าแก่มันเป็นคุณค่าที่จะต้องรักษาเอาไว้ สิ่งที่รักษาไว้ อย่างโบราณสถานอย่างนี้งานศิลปะอย่างนี้สิ่งปลูกสร้างก่อนเก่าอย่างนี้ หรือสูตรอาหารโบราณสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณกาแฟโบราณก็ยังเป็นจุดขายจริงนะ แต่ไอ้การเมืองแบบโบราณนี่ ไอ้กลุ่มอำนาจแนวคิดล้าหลังนี่เนี่ยนี่คือตัวฉุดความเจริญก้าวหน้าที่ไม่ไม่ควรจะรักษาเอาไว้ด้วยซ้ำไป นี่ฮะกลุ่มกระทิงแดงซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องชูกำลังไม่เกี่ยวกับคดีทายาทกระทิงแดงที่กำลังอื้อฉาวแต่หมายถึงการนำเอานักเรียนช่างกลอาชีวะเอามาจัดตั้ง เพื่ออะไรฮะเอามาไว้ต่อต้านการเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน โดยหลังจากที่สี่ตุลาหนึ่งหก นักศึกษาประชาชนสามารถโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทหารได้สำเร็จผลักดันสังคมไทยเข้าสู่ยุคประชาธิปไตย จากนั้นศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยได้เป็นองค์กรในการนำประชาชนนี้ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในทุกๆปัญหารวมทั้งต่อสู้ให้ประชาธิปไตยเนี่ยให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่กลุ่มอำนาจเก่าผู้นำฝ่ายทหารกลุ่มแนวคิดขวาจัด จึงจัดตั้งกลุ่มมวลชนของตัวเองขึ้นมาเพื่อต่อต้านฝ่ายนักศึกษาและก็ประชาชน หากยังจำกันได้ฮะเอ่ยชื่อไปเนี่ยต้องจำได้หมดนะ พอเวลาพูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะสุดสายหัสดิน นายทหารกอรมนยศพลตรีในสมัยนั้น นำเอานักเรียนช่างกลอาชีวะเอามาจัดตั้งเป็นกลุ่มกระทิงแดง เพื่ออะไรฮะก่อกวนการชุมนุมต่างๆของศูนย์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนี่ฮะจึงเลยมองภาพไงมองภาพไปถึงอาชีวะปัจจุบันเนี่ย นี่ฮะ โดยดึงเอาความเป็นนักบู๊ของนักเรียนอาชีวะนี่ออกมาใช้เพื่อสกัดขัดขวางนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เป็นพวกสายเรียน เปรียบกันหวังนะครับว่าจะเอาฝ่ายกำลังเอามาหยุดยั้งปัญญาชนแบบนี้ แกนนำกระทิงแดงที่โด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นเฉลิมชัยมัจฉากลัม ตึงกระทิงแดงเนี่ย ภายหลังก็ได้ปูนบำเหน็จเข้ารับราชการทหารจนเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนายทหารสายนักเลงผู้พันตึงคนดังนั่นเอง สมัยนั้นนะครับเมื่อศูนย์นิสิตนักศึกษาจัดชุมนุมเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็จะต้องเตรียมรับมือกับกระทิงแดงที่จะมาแนวต่อยตีก่อกวนไปถึงใช้ปืนใช้ระเบิดอย่างเงี้ย กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นเมื่อนักศึกษาออกติดโปสเตอร์ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือสื่อสารประชาสัมพันธ์ชนิดเดียวที่ใช้ได้ผล เขาก็ต้องคอยป้องกันตัวเองจากกระทิงแดงที่คอยดักตีดักยิงแบบนี้ นี่ฮะนี่คือส่วนหนึ่งไง มันเป็นไปตามแนวทางของขวาพิฆาตซ้าย โดยจะมีการปลุกแนวคิดให้กับนักเรียนอาชีวะว่าเอ๊ะฝ่ายศูนย์นิสิตนักศึกษานี่นะเป็นพวกซ้ายจัดเอ่ย พวกมีแนวคิดคอมมิวนิสต์เอ่ยพวกมีแนวคิดล้มล้างการปกครองปลุกปั่นความชาตินิยมขวาจัดเนี่ยให้กับกระทิงแดงแล้วก็ออกไปปะทะกับฝ่ายซ้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งขวาพิฆาตซ้ายที่ร้ายแรงที่สุดก็คือหกตุลาหนึ่งเก้า นั่นคือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด เนื่องจากถึงจุดที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมทางการเมืองเห็นว่าจะปล่อยให้กระบวนการนักศึกษาประชาชนเติบโตกว่านี้เอาละไม่ได้แล้ว แถมด้วยความหวาดกลัวในกระแสสังคมนิยม ซึ่งฝ่ายซ้ายเอาชนะฝ่ายรัฐบาลขวาในประเทศย่านอินโดจีนทั้งเวียดนามลาวกัมพูชาเขาเกรงไงว่าไทยเนี่ยจะเป็นประเทศต่อไปตามทฤษฎีโดมิโนเขาเลยต้องสร้างเรื่องหมิ่นสถาบัน ที่คนไทยเคารพรักผ่านสื่อฝ่ายขวาในหน้าหนังสือพิมพ์ดาวสยามแล้วก็โหมกระแสเกลียดชังผ่านชมรมวิทยุเสรี ที่มีสถานีวิทยุยานเกราะนี่แหละเป็นแม่ข่ายพร้อมเครือข่ายวิทยุกองทัพบกทั่วประเทศ นี่ฮะ นึกถึงดาวสยามในอดีตนึกถึงนะครับ เครืออะไรไม่รู้นะครับณปัจจุบัน ที่กำลังโหมกระแสของความเกลียดชัง ผ่านชมรมนะครับวิทยุหรือชมรมนะครับสื่อต่างๆเหล่านี้ นี่ฮะในสมัยนั้นก่อนที่มวลฝ่ายขวาโดยกระทิงแดงนวพลลูกเสือชาวบ้านจะบุกเข้าไปในธรรมศาสตร์ ที่นักศึกษาเข้าชุมนุมอยู่ด้วยการให้เจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธสงครามยิงถล่มเบิกทางไม่รู้นะใครยิงเข้าไปบ้างนั่นละกลายเป็นเหตุการณ์นะครับเข่นฆ่ากลางเมืองที่โหดเหี้ยมที่สุดเป้าหมายคือกวาดล้างกระบวนการนักเรียนนิสิตนักศึกษาให้มันหมดสิ้นไป ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่ในพศนี้มันมีรูปแบบและวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากยุคเดิมๆมาก ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นสังคมไทยมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วไง นี่คือยุคดิจิทัล ที่มันมีโลกออนไลน์ไว้ค้นคว้าสืบหาข้อมูลข้อเท็จจริงรวมทั้งไว้สื่อสารนัดหมายการเคลื่อนไหวต่างๆวันนี้ประชาชนทั้งประเทศนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือคนต่างประเทศฟังผมอยู่เนี่ย เขาจะเชื่อหรือเขาไม่เชื่อนี่นะวันนี้นะนะวันนี้ยุคดิจิทัล เขาสามารถค้นคว้าสืบหาไอ้ข้อมูล ไอ้อย่างที่ผมพูดนี่มันจริงหรือไม่จริง รวมแม้แต่กระทั่งนะครับ เขาไว้สื่อสารนัดหมายการเคลื่อนไหว จากความตื่นตัวอย่างสูงในการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาหกสอง เป็นไงฮะของคนรุ่นใหม่ แต่เริ่มรับไม่ได้กับการใช้รัฐธรรมนูญกฎกติกาต่างๆองค์กรอิสระบางองค์กรเพื่อเป็นเครื่องมือให้กลุ่มอำนาจจากการรัฐประหารเป็นรัฐบาลต่อไปอย่างนั้น ฉะนั้นการต่อต้านรัฐบาลนี้จากคนรุ่นใหม่มันจึงปะทุขึ้นไง แต่เขาก็มาด้วยรูปแบบใหม่ๆมาด้วยวัฒนธรรมใหม่ๆมีการจัดแฟลชม็อบมีการจัดวิ่งแฮมทาโร่ พร้อมบทเพลงแฮมทาโร่เวอร์ชั่นยุบสภา ขณะที่ก่อนหน้านี้เพลงปลุกเร้าคนรุ่นใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในทางการเมืองก็คือเพลงและประเทศกูมีอย่างนั้น นี่ฮะเป็นการ จบสิ้นบทบาทของรูปแบบเก่าๆจากยุค สิบสี่ ตุลาคม รวมทั้งหมดสิ้นนะครับบทบาทของเพลงเพื่อชีวิตเพลงเพื่อการต่อสู้ในการชุมนุมเดิมๆส่วนหนึ่งเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปมาก วัฒน วัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่วันนี้เปลี่ยนไปจากยุค สี่สิบ ปีที่แล้วอย่างไกลมากแน่นอนนะ คนรุ่นใหม่ยังศรัทธาในนักต่อสู้ยุคก่อนเก่าอย่างจิตรภูมิศักดิ์เอ่ยอย่างคลองจันดาวงเอ่ยกลุ่มนักการเมืองอีสานที่ถูกอำนาจรัฐ